ก็สวัสดีครับผม KuGame Channel นะครับ ก็ วันหยุดก็มารีวิว มีเขาเรียกว่าอะไรครับ
รถกระป๋อครับ
นี่เป็นพี่ตั้มนะครับพี่ตั้ม
ครับสวัสดีครับ
พีดีครับ ก็เคยรีวิว ไอวีโก้แกไปนานแล้วนะครับ วันนี้
ครับ
โปรเจกต์ใหม่ของพี่ตั้มนะครับ ก็ เห็นพี่แกปั้นมานานแล้วนะครับ ก็ อันนี้เป็นรถอะไรครับ
เป็นรถไดฮัตสุ ไฮเอส S60 หรือที่เราเรียกว่ารถกระป๋อ
รถกระปอนะครับ ก็เป็น แต่งทรงแปลกๆนะครับ
ส่งแปลก
แล้วก็ไม่ค่อยเห็นก็จะ มาทีละส่วนเนาะมารีวิวทีละส่วนกันนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้าเนาะกล้องใกล้ กล้องมาใกล้ๆนะครับ ใกล้เลยก็ได้ ไฟหน้านี่เป็น
ไฟหน้าแต่ง
ไฟหน้าแต่งนะครับ
ของ ฮาร์เลย์
ของฮาร์เลย์นะครับ ก็จะมีสองดวงเลยฝั่งนู้นด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค ตัวนี้ ทำสีใหม่หมดเลยใช่ไหมครับ
ทำทั้งคันเลยครับ
ทำทั้งคันนะครับเก็บสีใหม่ทั้งคันนะครับ
ใช่ครับ เก็บใหม่หมดเลย
อ๋อ
ปากผูใหม่หมด
อะไรหายากไหมครับ
ก็พอมีครับ
พอมีใช่ไหมครับ
ก็มีแปลงรุ่นใหม่ๆเข้าไปบ้าง
ก็ประมาณนี้ก็
ทั้งคัน เน้นแปลงคันนี้
แปลงน่าจะแปลงนะครับ
แปลง
ก็จะมีหูลากเนาะที่ของแต่ง
อันนี้ของแต่งทั่วๆไป
รถซิ่ง ครับหูลากกระจก
ของเดิมมันจะมีเหลือแค่กระดองกับคัสซี
ของเดิมมีแค่กระดองกับคัสซีนะครับ
กระบะอะไรก็ทำใหม่
ปะผุหมดนะครับ
ใช่กระบะทำแต่ก่อนกระบะจะเป็นกระบะลอย แล้วก็มาตีชายใหม่
กระบะส่วนนี้ทำใหม่ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ทำใหม่
เก็บช่วงนี้สร้างขึ้นมาใหม่เลย
สร้างใหม่เลยครับตีใหม่
กระบะสร้างใหม่เลยนะครับ แล้วก็ ส่วนมากก็เดิมๆก็จะมี ตัวกระดองมัน
มี กระดองกับคัสซีแล้วก็เครื่อง
คัสซีข้างล่าง ก็มีอันนี้เป็นหูกระจกแต่งนะครับทรงรถซิ่ง
กระจก ตรงคาร์บสแควร์ F1
นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเอารอบคันก่อนเนาะค่อยไปดูภายในนะครับก็จะมีล้ออีกกี่นิ้วพี่
ครับ ล้อเป็นล้อเดิม
ขอซูมที่ล้อ ล้อเดิมมัน
แล้วมาผ่ากว้างขึ้น8
ผ่าให้มันกว้างขึ้นนะครับ
นิ้ว
กว้างขึ้น8 นิ้วอ๋อ
ครับ แล้วก็มียาง
แล้วก็เบรก
อาจจะเป็นของพวก ATV
ATV นะครับ
ครับ ขอบ 12
ก็ประมาณนี้ น็อตแหลมนะครับน็อตแต่งครับ
แต่เราไม่น็อตแต่ง
แล้วก็ล้อเดิมผ่า
ใช้ล้อเดิมผ่าครับ
อ๋อให้ มันกว้างขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
หน้าหลังเหมือนกันไหมครับ
สเปคเท่ากันหมด 4 ล้อครับ
พลิกเท่ากัน สี่ล้อเลยนะครับ
อันนี้ลบประมาณ-10ออฟเซ็ต-10
ออกมานิดนึง
มันจะล้นๆหน่อย
โอเค
ตั้งใจให้มันล้น
โอเคครับ ก็มา ฝาท้ายเหรอพี่ฝาท้าย
ฝาท้ายก็เป็นของเดิม
ของเดิม
มีฝาท้ายของเดิม
ฝาท้ายของเดิมนะครับ
เก็บสี
ประมาณนี้ ก็มี ทางนี้เลยอีกท่อนะครับขอซูมดูท่อหน่อยทีเด็ดเลยสแตนเลสเนาะครับ
ทีเด็ดเป็นท่อ สแตนเลสท่อสแตนเลสของทางร้านทำขึ้นมาเองคิดเอง
ม้วนข้างในเลย
เป็นเพิ่มลูกเล่นนิดหน่อย
นะครับ ก็จะเป็นงาน
ใช้ได้จริง
ใช้ได้จริงไม่ได้ทำหลอกนะพี่
ไม่ทำหรอก
เป็นท่อจริงๆนะครับ
ท่อจริงเลยครับ
ควันจริงๆเลยนะครับ
ว่านโดย
ขอตากล้องซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อยเป็นงาน
ทีมช่าง
handmade นะครับ
ครับของทางร้านเลย
เขียน สนใจก็ติดต่อพี่ตั้มได้นะครับ ประมาณนี้ออกสองทางเลยนะครับ
ครับออกคู่เลยตอนแรกทำข้างเดียว
ตอนแรกข้างเดียว
มันไม่ balance ก็เลย เพิ่มอีกข้างหนึ่งแต่ทีนี้ตรงนี้มันไปเห็นรถพวกรถซุปเปอร์คาร์พวก ลัมโบอะไรพวกเนี้ยพวก
อ๋อใช่เห็นลัมโบกินี่ใช่ไหมพี่ออก
ท่อซิ่งเขาอ่ะก็เลยลอง
บนทางใต้นะครับ
ใช่ก็เลยลองดัดแปลงดูก็เลยออกมาประมาณนี้
ก็ประมาณนี้สำหรับงานท่อ
ครับ
สวยๆครับ
หนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวเพราะว่าขึ้นชิ้นเดียวนะครับ
ครับเขามีคันเดียวที่ทำ
โอเคฝั่งนี้ก็จะมี
ก็จะมี roll bar
roll bar มาดูงาน roll bar ครับ
ครับอันนี้ของทางร้านเหมือนกัน
ผมที่ roll bar นะครับ
งานที่ร้านเลย
นี่ครับ roll bar ขึ้นดูเพจพี่เขานะครับสนใจก็สั่งพี่ตั้มได้นะครับ
สแตนเลสแท้
มีที่เปิดฝาเบียร์ด้วยพี่ นะครับประมาณนี้
เป็นลูกเล่นนิดหน่อยแล้วก็
อันนี้เป็นอะไรครับนี่
ที่ชาร์จแบตเตอรี่เราไม่ต้องไปเปิดฝาเราชาร์จได้เลยอันนี้ของรถแข่ง
อ๋อที่ชาร์จแบต เราไม่ต้องอ๋อใส่
เรามาดัดแปลง
ประมาณ นี้ก็จะเป็น
นี่กล่องแบตเตอรี่
กล่องแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ
ย้ายแบต
โอเคครับเอาอันนี้นี่ โอเคครับก็จะเป็นงานค้ำ ขึ้นเองนะครับ
ครับมีทั้งค้ำข้างนอกแล้วก็ roll bar ข้างในขึ้นคัน
ข้างใน โอเคข้างนอกก็น่าจะหมดแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขออ้อมมาถ่ายทางนี้กันมันย้อนแสง ก็มาดูภายในนะครับ มาดูภายในข้างรถเดี๋ยวให้พี่ตั้ม present แล้วกัน ครับกล้องมา
ภายในก็ทำค่อนข้าง
ข้างใน
พอสมควร
บุนวมใหม่ใช่ไหมครับ
ก็มีบุ นวม ทั้งหมดเลยเบาะ
ข้างในด้วย
อิง
ครับ
แล้วก็เพดานแผงประตู ครับ ก็เปลี่ยนคอนโซลใหม่
เปลี่ยนคอนโซลใหม่
จำไม่ได้ว่าเป็นรุ่นไหน
อ๋อของรุ่นอื่นใช่ไหมครับ
ของรุ่นอื่นครับ
รุ่นอื่นแปลงใหม่
แล้วก็ทำเป็นไมค์ดิจิตอล
ดิจิตอล
ครับ
ทำใหม่หมดเลยใช่ไหมครับ
ทำใหม่หมดเลย ที่วัดเกวัด น้ำมันเกวัดแบตเตอรี่ทำเพิ่มขึ้นมาใหม่
มีมือหมุนกระจกด้วยครับของแต่งี
ครับ ม สวิตช์ตัดไฟเหมือนรถแข่ง
แอร์มีไหมครับนี่
มีครับแอร์ใช้ได้จริงครับ
แอร์ใช้ได้จริงนะครับ
ใช่ครับเย็นเจี๊ยบ
โอเคออกมาข้างนอกนิดนึง
ก็มีพวงมาลัยของ e l e v o ที่เราเป็นตัวแทนอยู่ สั่งได้ครับ
ครับ อันนี้อะไรครับนี่กระปุกน้ำมัน
อันนี้กระปุก power
อ๋อ ครับ อันนี้เป็น
อันนี้ตัวตัดไฟที่เป็นรถไฟรถแข่งคือ
ตัวตัดไฟ อ๋อครับ
มีปัญหาก็ตัดเลย
อ๋อมีปุ่มอันนี้สตาร์ท
ตัดทั้งระบบ อันนี้ เราทำสองระบบ
อ๋อครับ
เป็นสวิตช์กุญแจทั่วไปกับ push start
โอเค ก็ detail เล็กๆน้อยๆเก็บหมดเลยนะครับ
เก็บหมดเลยแล้วก็แผงสวิตช์
แล้วก็มีแผงสวิตช์ไฟนะครับ
เป็นรถเหมือนรถแข่งเลยครับ
ก็มีดูที่คัน
หัวเกียร์เป็นงานเรซินครับ
เกียร์ เป็น อะคริลิก
พวกแต่พวก
การ ถ้าถามว่างบประมาณก็น่าจะนับไปได้
ไฟใต้ท้อง หกหลัก
หกหลักนะครับคันเล็กๆก็หกหลัก รถแต่งอยู่แล้วต้องเกินอยู่แล้วครับ
เกินเยอะ <laughs> บานปลาย
แค่สีก็ ปะบุไม่ใช่น้อยแล้วนะครับเพราะว่ารถเก่าไม่ได้ทำสีง่ายๆ
ใช่
ใช่ครับก็เครื่องยนต์นี่เป็นเครื่องเดิมของเขา
เป็นเครื่องสามสูบ
เครื่อง3สูบ
ก็คาบูเป็นยังเป็นรุ่นเก่าอยู่
เครื่อง3สูบแล้วก็โอเวอร์ฮอลใหม่
ก็โอเวอร์ฮอนใหม่นิดหน่อย
ครับก็ประมาณ
ก็อนาคตก็จะ เปลี่ยนเป็นหัวฉีด ก็รอจังหวะไป
หัวฉีดนี่ยกเครื่องหรือเปลี่ยนแค่
ยกเครื่องเลยครับ
อ๋อยกเครื่อง
เปลี่ยนมันมีเป็นรุ่นใหม่
อ๋อเป็นรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ก็
มันจะ service ง่ายอันนี้มันค่อนข้างจะรวนเป็น ก็ใช้ไปก่อน แล้วก็รออีก มีโปรเจกต์กำลังทำอีกคัน
คันหนึ่งเป็นแบบนี้ ของพี่ตั้มเอง
อันนี้ของอีกคันของแม่
แม่อีกคันหนึ่งเดี๋ยวพามาชมนะครับก็
รออีกแป๊บทำสีอยู่
อันนี้เป็นต้นแบบ
อันนี้เป็นต้นแบบ
แรงบันดาลใจพี่ตั้มได้มาจากไหน
ไม่มี
ไม่มีตกลงไอ้รถเนี่ยได้มายังไงครับ
คือ ที่มาคือตั้งใจ จะเอามาทำให้แม่ใช้ไปแกไปวัดไปตลาดแค่นั้น ทีนี้ก็ทำไปทำมาสภาพนี้แก ไม่กล้าขับ
ไม่ได้ครับ
ก็เลยตามเลยแล้วก็
ก็เลยแต่งซิ่งเลย
หมดเลย
ก็ประมาณนี้นะครับก็
ครับ ก็เอาคันใหม่มาก็ ไม่อย่าไปทำขนาดนี้ก็สูงมันนิดหนึ่งขับง่ายๆอันนี้ขับยาก เตี้ย
เนี่ย
ก็ค่อนข้างพอสมควร
กระด้างเลยครับ
จะได้
ตรงซิ่งเลย
แทบจะไม่ได้
แทบจะยุบไม่ยุบเลย
ใช่
ถือว่า สุดเลยใช่ไหมครับ
สุดแล้วครับเพราะว่าการกระแทกกับ
กับคัสซี
ตัว เนี่ยมันค่อนข้างได้ไม่กี่นิ้ว
เคยขี่ไปไกลสุด
อาทิตย์ต้นเดือน ที่ต้นเดือนจะไป ขอนแก่น
มีงาน meeting
ใช่ครับงาน meeting Car Fest ขอนแก่น Car Fest ไปมา
น่าจะ
ก็ไม่มีปัญหาอะไร ไปได้ครับถึง
ก็ประมาณนี้นะครับก็
ก็ได้อยู่
สำหรับ กระป้อน้อยของพี่ตั้ม PD Shop นะครับก็
ปอน้อย ครับ
ฝากกดไลค์ติดตามนะครับก็สนใจก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับเดี๋ยวผมมาตอบว่า เดี๋ยวผมจะทิ้ง เฟซพี่ตั้มไว้เผื่อใครสนใจแนวนี้ก็ ขอขอบคุณพี่ตั้มนะครับที่นำรถสวยๆมาให้รีวิวนะครับเดี๋ยวจะมีอีกคันนึงก็มาทีเดียวได้2คันแต่ว่าผมจะทำเป็น2คลิปนะครับก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ